ค่ะมาแล้วค่ะช่วงนี้ช่วงเวลาอันน่าตื่นเต้นและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงรอคอยอยู่นะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะใครที่แบบว่าเป็นแบบว่าสาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศแล้วก็มีการออฟฟิศซินโดรมมีอาการเหล่านี้เนี่ยซึ่งจริงๆก็มีหลากหลายวิธีที่สามารถช่วยบรรเทาอาการได้
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งวิธีนั้นก็คือการไปสปาหรือว่านวดผ่อนคลายค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราไม่ได้พาไปสปาธรรมดาในไฮไลท์เราบอกไปแล้วว่าจะพาไปทำสปาหินลาวาค่ะ
ค่ะค่ะ
เรียกว่าเป็นศาสตร์พิเศษมากๆเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าความพิเศษจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเมษาไปเลยที่ V Natural Spa ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเมษาจะพาคุณผู้ชมมาผ่อนคลายกันตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยค่ะ ที่นี่ V Natural Spa ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่นะคะ มีสปาไฮไลท์อันนึงนะคะ คือสปาหินลาวาค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงและน่าสนใจขนาดไหน ตามเมษาไปข้างในเลยค่ะ นี่เลยประตูยินดีต้อนรับเราแล้ว
You say you wander your own land. When I think about it, I don't see how you can.
และตอนนี้นะคะเมษาก็นั่งอยู่ใน V Natural Spa แล้วค่ะ อยู่กับพี่จิ๊บค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสปาแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จิ๊บ
สวัสดีครับน้องเมย์
ก่อนอื่นขอถามถึง V Natural Spa ก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะ
ครับ เออของเราเนี่ยมีบริการนวดสครับนะครับทั้งหน้าทั้งผิวทั้งตัวคือตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าสามารถทำได้หมดเลย
โอ้โห เรียกว่าลูกค้ามาที่นี่นะคะศีรษะจรดปลายเท้าคือสามารถผ่อนคลายได้เลย
ครับ ครับ ผ่อนคลายได้เลยครับ
ค่ะมีอันไหนไหมคะที่เป็นแบบไฮไลท์หรือแบบว่าอันเด่นๆของที่นี่เลยค่ะ
ไฮไลท์ของเรานี่คือจะเป็นนวดหินลาวานะครับ
เป็นไงคะนวดหิน
ซึ่ง จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นก้อนหินที่เป็นจากภูเขาไฟนะครับที่ที่เย็นตัวแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับซึ่งหาซื้อได้ยากมากครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะเป็นข้อเด่นของเราคือสามารถบำบัดจุดเครียดได้อ่าและสามารถบำบัดออฟฟิศซินโดรมซึ่งเป็นกลุ่ม ทำงานในออฟฟิศ
ค่ะ
ซึ่งนั่งอยู่จอคอม ผู้คนที่ออกกำลังกายมากๆจะสามารถบำบัดได้เลย เห็นผลอย่างชัดเจนและแน่นอนเลยครับ
อืม ซึ่งก็จะแตกต่างจากพวกการแบบว่านวดทั่วไปใช่ไหมคะ
นวดทั่วไปใช่ครับ
โอ้โห ไม่เคยได้ยินเลยนะคะสำหรับสปาหินลาวา
ครับ
อยากดูวิธีการหรือว่ากระบวนการขั้นตอนในการทำสปาหินลาวาได้ไหมคะ
ใช่ครับ ยินดีได้เลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นไปดู
เรามีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ได้ครับ
You're aching, you're breaking.
And I can see the pain in your eyes.
เชิญน้องเมย์นะครับ เข้ามาดูการสาธิตนวดหินลาวาของเรานะครับ
โอ้โห แค่เห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้น
ใช่ไหมครับ
เนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวจะฝากน้องเมย์ไว้กับ therapist ทั้งคู่นะครับอันนี้ชื่อพี่แรมนี่ชื่อพี่อ้อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะฝากไว้ให้ดูแลแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการทำหินลาวาทั้งหมดเลยครับ
ได้ ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากให้พี่แรมช่วยอธิบายถึงวิธีการหรือว่ากระบวนการในการทำสปาหินลาวาหน่อยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หินลาวาของเราเนี่ยจะต้องนำไปต้มในหม้อหินร้อนด้านนู้นก่อนนะคะเพื่อปรับอุณหภูมิของหินให้เกิดความสมดุลของบรรยากาศของห้องก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับความสมดุลของร่างกายของลูกค้าก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อ้อยเนี่ยสาธิตในเรื่องของการนวดนะคะ แต่ว่า
ได้ค่ะ ระหว่างที่พี่แรมอธิบาย
ใช่ แต่ว่าในการวางนะคะ เราจะวางตามสันแนวกระดูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เพื่อปรับความสมดุล
ค่ะ
การนวดก็คือว่านวด เส้นที่สองก่อนคือลูกค้าส่วนใหญ่แล้วจะปวดเอว ปวดหลัง แล้วก็ปวดสะบัก แล้วก็ปวดคอบ่าไหล่
ค่ะ
ตรงนี้หินพวกนี้มันจะช่วยในเรื่องของการปวดออฟฟิศซินโดรม ปวดหลัง เหมาะกับคนที่นั่งหน้าคอมนานๆ หรือว่านั่งขับรถนานๆ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า พ่อแม่ผู้ปกครองที่แบบว่าทำความสะอาดบ้านนานๆ ก็สามารถนวดได้นะคะ
ค่ะ แล้วอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะ มีหินแบบหลากหลายแบบหลากหลายสี อันนี้นี่คือมีความแตกต่างของหินไหมคะ
ค่ะ ของเราเนี่ยก็คือว่าเราจะใช้ทั้งหินร้อนและหินเย็นในการบำบัด
ค่ะ
ก็คือว่า ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าหินร้อนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อชั้นลึกสุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหินเนี่ยจะสะสมของอุณหภูมิของแร่ธาตุนาน เพราะว่าหินของเราเนี่ยนำเข้ามาจากอเมริกาในแถบยุโรป ก็คือว่ามันจะสะสมของแร่ธาตุ แร่ธาตุเหล่านี้ก็จะ ซึมลึกไปถึงกล้ามเนื้อชั้นลึกสุดลักลึกสุดที่เราไม่สามารถนวดถึงได้ หินพวกนี้มันจะมันก็เข้าไปคลายกล้ามเนื้อได้ แล้วก็จะมีลักษณะของหินเย็นเป็นหินเมาส์นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
หินเมาส์อันนี้ก็คือจะเป็นหินเย็น หินเย็นเนี่ยจะช่วยแบบหยินและหยาง คือเราจะเอามาผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออก
ค่ะ
ก็คือว่าหินเย็นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อชั้นบนสุด ชั้นที่ เขาเรียกว่าอะไร layer ที่อยู่ข้างบนที่สามารถที่แบบว่าเราปวดหลัง มันจะมีชั้นลึกสุด ชั้นกลาง ชั้นในชั้นนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หินเย็นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของกะคลายกล้ามเนื้อชั้นนอก
อืม อย่างหินร้อนก็คือที่เป็นสีดำๆใช่ไหมคะ
ตัวนี้ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อเนี่ยยังอุ่นๆ
So little time, just try to understand that I.
โอ้โห เรียกว่าพิเศษมากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับสปาหินลาวาแบบนี้ เพราะว่าหายากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็เป็นกระบวนการนะคะ แล้วก็วิธีการขั้นตอนของการทำสปาหินลาวาค่ะ ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับสปาพิเศษพิเศษแบบนี้ผลประโยชน์นะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
มากมายเลยทีเดียวค่ะ
Trying to make a move just to stay in the game. I I try to stay awake and remember my
ค่ะ อยากให้พี่จิ๊บนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมมาทำสปาหินลาวาที่ V Natural Spa ค่ะ
ครับ ร้านของเรานะครับนวดหินลาวาเนี่ยเด่นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็รักษาการบำบัดได้แน่นอนชัวร์ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอนก็อยากเชิญคุณผู้ชมมาได้เลยครับ ร้านของเราจะตั้งอยู่ประชาราษฎร์บำเพ็ญยี่สิบนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลยครับร้านอยู่ซ้ายมือครับ
นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคนไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับการสปาแบบนี้นะคะ แล้วก็ประโยชน์เพียบแบบนี้นะคะ อย่าลืมมาที่นี่นะคะ V Natural Spa ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งพี่จิ๊บพี่แอมแล้วก็พี่อ้อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
So little time, try to
นี่เป็นยังไงล่ะคะคุณ
นี่ ดูดี อยากไปทำบ้าง
ดูด
ปวดหลั
ี
เลยเดี๋ยวว่า
งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ปวดหลังเลยใช่ไหมเออ
ใช่
ปวดกันใหญ่เลยนะคะตอนนี้นะคะก็ต้องโอ้โหลองไปสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะคะกับสปาหิน
ค่ะ
ค่ะ
ลาวา คือไม่ใช่สปาทุกที่มีไงถ้านวดไทยนวดอโรมาที่ไหนก็มี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้เนี่ยคือต้องแบบว่าเป็น
อืม
ใช่
เฉพาะ เพราะว่าคนนวดเนี่ยนะคะ therapist เนี่ยก็จะต้องเรียนมาและเรื่องของหินด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
คือเราเขาต้องไปคัดสรรมาหินแร่
ค่ะ
อืม
ธาตุธรรมชาติ
โห
อื ม
เออ
แจกเลยไหมคะนี่อยากไปมากอยากอยาก
อยากไป อยากไปใช่ไหมคะคุณผู้ชม
อยาก
เล่น
คะ
ไปครับ
ค่ะ
อยากไปนะวันนี้นะคะส้มเปรี้ยวค่ะ
อยากไป
มอบโชคค่ะมอบโชค ใครติดตามส้มเปรี้ยวมีโอกาสไปทำสปานี้ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
เรามีคำถามค่ะคำถามง่ายๆ ตอนนี้เข้าไปที่ Facebook เอาเลยค่ะดับเบิลยู
อ่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ส้มเปรี้ยว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
ค่ะ
enter ปุ๊บ แถบมาปุ๊บ กดไลค์ก่อนค่ะ กดไลค์แฟนเพจนะคะ ไม่งั้นไม่ได้
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็เข้าไปตอบคำถามนะคะ ซึ่งคำถามของเราง่าย
นั่นคือ
มากๆ มีอยู่ว่าสปาหินลาวาที่พาไปชมวันนี้ค่ะ ช่วยรักษาอาการอะไร
โอ้โห
อื
คุณ
ม
ตอบไม่ได้นี่โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไง
อ่ะไหนลองตอบสิคะ
ช่วยเรื่องระบบ
เอาช่วยเลยนะ
กระเพาะอาหาร
โอ้โห อย่างเงี้ยก็อดพลาดนะคะพลาดพลาด
ผิดเหรอ
อ่า ผิดนะคะ อ่า เป็นคำตอบตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะตอบถูกแน่นอน เรามีแจกกันห้ารางวัลนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ห้าคนนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นไปสปาได้ที่ V Natural Spa ค่ะ
โอ้โห
รีบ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 
รีบๆกันเข้ามานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าซาร่าแอบเดี๋ยวจบรายการจะแอบเข้าไปโพสต์บ้าง
ไม่ทันหรอก
ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยินนะคะเอาเป็นว่าเมื่อกี้ก็ผ่านไปเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมใช่ไหม
ไม่ทัน อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
yes yes.
วันนี้เขาก็มีมาเหมือน